นัานประโยคาไวยจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็อยาขอนำพรมิหารสี่ในพระกรรมฐานสี่สิบมาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับพรมิหารสีน่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงสอนไว้เพื่อแก้่รมโทสะละพยาบาทด้วยว่า อารมณ์โทสะและพยาบาทนี้เป็นเครื่องทำลายล้างความดีที่องค์สมเด็จพระญินสีเรียกว่าไฟประการหนึ่งด้วยรากโทสัคขีไฟก็โทสะเป็นเ่เหตุสร้างความเร้าร้อน <c oughs> แปลการบั่นทอนความสุขความเจริญของตนว่าคนใดถ้ามีโทสะความโกรธ มีเกิดขึ้นความทุกข์มันก็เกิดทุกตรงไหนก็คือทุกตรงที่เรียกว่าปรารถนาคิดจะหักล้างทำลายเขาอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไรความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิดความไม่สบายกายก็คิดเมื่อเราคิดจะหักล้างเขาก็ใช้สมองคิดวางแผน ตอนวางแผนนี่ต้องใช้อารมณ์มากดีไม่ดีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเอาอะไรดีกันไม่ได้เลยเมื่อมันกินไม่ได้หรือว่านอนไม่หลับคิดมากนอนไม่หลับก็เลยกินไม่ได้ความไม่สบายกายมันก็เกิดไม่เกิดเพราะใส่ความไม่สบายใจเป็นอารมณ์เป็นทุกข์ถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่สามารถจะยับยั้งได้ไปทําอันตรายบุคุลอื่นเข้า รูว่าไปทําสิ่งที่ไม่พอใจเกิดแก,ก่บุคคลอื่นเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูราวนี้ก็มีทุกข์หนักจะนั่งก็ไม่สบ,บายจะนอนก็ไม่สบ,บายจะหลับก็ไม่สบ,บายจะตื่นก็ไม่สบ,บายจะไปไหนก็ไม่เป็นสุขพเพราะเกรงว่าบุคคลที่เป็นภยัยที่เราไปสร้างศัตรูไว้เขาจะทําอันตรายกับเราเป็นอันว่าเราหาความสุขอะไรไม่ได้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายองค์สมดเด็จพระจอมไตรเห็นว่าความโกรธความย่ำบาดเป็นเครื่องบันทอนความดีนี่เอระการหนึ่งคนที่มีความโกรธความย่ำบาดเมา่นี้แก่เร็วเพราะว่าความโกรธความย่ำบาดมีความเล่าร้อนเผาผานผานจิตใจทำให้ร่างกายสุดโทมโทมเมืม่อความคิด อารมณ์ฟุ้งซ่านลุ้งพล่านคิดอยากจะทำร้ายคนอื่นทำให้ร่างกายโทรมนี่อย่างหนึง่งและอีกระการหนึ่งโทรมเพราะโรคภัยไข้เจ็บก็ามาเบียดเบียนเออคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคภัยมันก็เบียดเบีย,บยนนี่อย่างหนึง่งในะอริราการหนึ่งก็โทรมเพราะถูกคนอื่นทำร้ายร่างกาย อี่บราการหนึ่งเมื่อไปทาร้ายร่างกายเขาเขา้าไปทำอันตรายเขาเขา้าเจ้าหน้าที่จับได้เราก็โสมเขา้าคุกเขา้เขาตารางคราวนี้โสมทั้งกายโสมทั้งใจโสมทั้งทัทรัพย์สินโสมทั้งความสุขรวมความว่าไม่มีอะไรเป็นความดีเมื่ออยู่็นสรภาพเรามีศัตรูมากเราก็ไม่มีความสุขถูกเขาจับไปขังไว เพราะสายที่เราสร้างศัตรูไว้มากเราก็ไม่มีความสุขหรือว่าเมื่อทำร้ายเขาได้แล้วหนีหลบภัยจากการติดตามของพวกพ้องญาติพี่น้องของเขาก็ดีหนีจะเงื้อมือของกฎหมายก็ดีเราก็ไม่มีความสุขรวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นความสุข เมื่อเหตุปัจจัยมันไม่เป็นเหตุไม่ไม่เกิดความสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหาวันีคือพระพุทธเจา้าที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบาร,รมีมาก็ต้องการจะทรงเคราะห์ให้คนสัตว์โลกและคนโลกทั้งหมดมีความสุขแต่ถ้าว่าการทรงเคราะห์ของพระองค์นี้จะมีใครรับการทรงเคราะห์หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของบุคคลผู้รับ ผมเด็ดพระสมัมมาสัมพุทธเจ้าใบสงบังคับทรงตัดไว้เสมอว่าอขา,าตาโรตถาคตา,า,ต,าตัดว่าตถาคตนะคือพระองค์ได้แต่เพียงผู้บอกเท่านั้นคือว่าได้แต่บอกบอกแล้วจะทําตามหระไม่ทําตามก็ตามใจไม่มีการ,ารบังคับเพราะพุทธศาสนาไม่คับแคบมีใจกว้างหอ ให้ทําตามก็ตามใจไม่ทําตามก็ตามใจไม่เคยขัดคอใครนี่ความจริงมันยกย่องาศาสนานี้ว่าดีกว่า,าศาสนาอื่นแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นาศาสนาอื่นก็อาจจะมีใจกว้างขวางเช่นเดียวกันนี่ต่อมามองค์สมเด็จพระสง์ทันเห็นว่าความโกรธความเยมบาทเป็นการนลดลอยนความดี เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขตายไปแล้วก็ไม่มีความสุขแต่ความจริงเรื่องตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเรามาคิดกันในด้านปัจจุบันดีกว่าว่าเอาเมื่อเวลาอยู่มีความสุขตายไปแล้วมันจะสุขจะทุกข์ก็ช่างมันถือว่าเสมอว่าวันนี้เราเป็นคนดีเราหาปัจจัยเกิดความสุขในวันนี้ สกุลขขคุยความเมตตาปราณีเกื้อกูลสงเคราะห์ซึ่งกันและกันวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ต้องเป็นห่วงถือวันนี้และเวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นสําคัญดีไหมที่แนะนําพวกท่านอย่างนี้บรรดาท่านนักปญ์ทันไหลเห็นว่าผิดไหมเนี่ยเป็นการคัดค้านพระธรรมคําคสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรหรือเปล่า ความจริงถ้าจะบอกว่าค้านก็ยอมรับแต่ว่าเนื้อแท้ของจิตไม่ได้คิดว่าจะค้านเห็นว่าคนทุกคนและชาติเกิดมานี่มีแต่ปัจจุบันอดีตอนาคตในอารมณ์ของจิตไม่มีการเวลามันมีแต่อารมณ์ของจิตเราไม่มีอดีตอารมณ์ของจิตเราไม่มีอนาคตเราลงช่วยกันไม่ได้ใช้ ว่าความรู้สึกท่านมินท,ที่ทมีความรู้สึกขึ้นในขณะนั้นมันเป็นอดีตและมันเป็นปัจจุบันและเป็นอนาคตต้นปีเราคิดอย่างนี้ปลายปีเราคิดอย่างนี้แต่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอดีตและอนาคตมันเป็นต้นปีแล้วเป็นปลายปีแลิ่มมาว่าพอสอนนี้พอสอนหน้าพอสอนที่แล้วมา ความจริงความรู้สึกของคนมันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความรู้สึกในปัจจุบันของร่างกายมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอนี่เป็นความรู้สึกเมื่อวานนี้นี่เป็นความรู้สึกเมื่อเดือนก่อนนี่เป็นความรู้สึกเมื่อปีก่อนขนาดนั้นที่มันหนาวก็ดีมันร้อนก็ดีมันป่วยก็ดีมันแข็งแรงก็ดีมันเดี๋ยวนี้หรือว่าเมื่อเดือนก่อนปีก่อน รวมความวาความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์นี่มันเป็นปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ฉะนั้นถ้าหากว่าเรารักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้เป็นปกติเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะมันไม่มี <c oughs> <c oughs> เกิดลืมตาขึ้นมาวันนี้ก็เดี๋ยวนี้อยู่ไปถึงวันเริกบ่ายมันก็เดี๋ยวนี้เยน็นค่ามันก็เดี๋ยวนี้รุ่งขึ้นถ้าลืมตาขึ้นมาใหม่มันก็เดี๋ยวนี้ รวมความว่าเราก็รักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้ตลอดเวลาหมดเรื่องกันนี่ความดีเดี๋ยวนี้ทํำยังไงในพระมิหารสี่มีสี่อย่างคือว่าท่านบอกว่าไอ้สี่อย่างนี่เป็นปัจจัยของความสุข <c oughs> ถ้าใครทําได้ถึงที่สุดแล้วาอารมได้ถึงที่สุดก็ชื่อว่ามีความสุขสัมเพีงที่สุด ทั้งที่สุดตรงไหนทั้งที่สุดก็คือหมดความทุกข์ไปเลยขึ้นชื่ีวอารมณ์ของความทุกข์ไม่มีนี่จะพูดให้ฟังอันดับแรกเอากันเบาๆก่อนขนาดเบาๆเราทำความรู้สึกเมื่อเสมอว่าเราจะรักคนอื่นและสัตว์อื่นเสมอได้รักตัวเรานี่แบบเบาๆไม่ใช่แบบหนักๆ ลืมมาขึ้นแต่แต่ต,อ,ตอนเช้าจนกว่าจะหลับไปใหม่ตื่นไม่ใหม่นะตื่นเช้าตื่นดึกตื่นสายอะไรก็ช่างเพราะลืมตาจากการตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกคนและสัตว์ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นศัตรูสำหรับเราเรามีความรักตัวเราชั้นใดเราก็จะรักบุคคลอื่นเท่านั้นเหมือนกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายคนอื่นเร,เ,รเ,รเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยทรัพย์สินของเราเราก็ไม่ลักไม่ขโมยทรัพย์สินของบุคคอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรักของเราเราก็ไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาโกหกมดเท็จพูดคำยาพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเราให้แตกเล่ากัน ไม่ใช่วาจาสำรักเราก็ไม่ทำอย่างนั้นแก่คนอื่นเราไม่ต้องการให้มีความเราไม่ต้องการดื่มน้ำเมารยาเสพติดหรือสิ่งที่ทำลายประสาทให้เกิดความประมาทให้ประสาทมึนเมาไร้สติสัมปชัญญะเราก็ไม่ยุให้ชาวบ้านทำแบบนั้นใจของเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ทำด้วย เจอหน้าใครก็ยิ้มตลอดเวลาเห็นหน้าใครก็คิดว่าคนทั้งหมดเขาเป็นมิตรที่ดีสำหรับเราเขากับเรามีอารมณ์เสมอกันคือต้องการความรักเราต้องการความรักเขาก็ต้องการความรักฉะนั้นเมื่อเราพบหน้าเขาเราก็แสดงความรักด้วยความจริงใจให้ปรากฏเมื่อการเป็นอย่างนี้ จอเราเห็นหน้าใครใครเขาก็ยิ้มขอโทษเราก็ยิ้มให้แก่คนทุกคนเห็นก็คนที่มีวัยสูงกว่ามีคุณวุฒิสูงกว่ามีฐานะสูงกว่าเราก็ใช้อภิญนกรรมยกมือไหว้ทำความเคารพตามประเพณีอาการอย่างนี้ท่านลองคิดดูว่ามาแบกอาการของความสุขหรืออาการของความทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าวันโกปฏิวันทันปฏิวันทนังผู้ไหวยังไม่ได uh ้ไหวตอบบูชาลาปฏิบูชัเราบูชาเขาเขาก็บูชาตอบนี่ถ้าเรายิ้มให้เขาแล้วเขายิ้มให้เราแล้วไม่ถ้ามันยิ้มยากเราก็ยิ้มบ่อยๆยิ้มแค่ยิ้มมันเขไว้ในที่สุดมันก็ต้องยิ้ม เราก็มานั่งวัดใจของเราการปฏิบัติธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเอาใจของเราเป็นเครื่องวัดว่าถ้าใครเขาเห็นเราเขายิ้มนี่เรามีความรู้สึกยังไงมันชุ่มชื่นใจได้ว่าอยากจะฆ่าคนยิ้มแสตายถ้าเขายิ้มด้วยความจริงจริงใจยิ้มในความมีสเสน่ห์เราก็แหมแกว่าเกือบจะโดด จนโดยเข้าไปกอดไปรัดฟัดเฟียงให้มันสมกับความดีของเขานี่ความรู้สึกอัตมาเป็นแบบนี้นะแต่ว่าความรู้สึกของบรรดาท่านนั้นหลเปยังไงเนี่ยรรตมาไม่ทราบถ้าไม่รู้ที่พูดนี้ไม่เกียกเก่ยวกับรงคนอื่นเกี่ยวกับร้องคนพูดอย่างเดียวอันนี้ถ้าว่าเรารักเขาเขาไม่รักเรามันก็แปลกแต่ก็มีเหมือนกัน คนบาบาบอในโลกนี้เขาพยาหามได้คนอื่นใดที่เขาสร้างความดีให้ก็สร้างความชัว่วเช่นพระเทวทัตเป็นต้นแต่ว่าคนประเภทนี้มีน้อยเราจะสนใจให้มากนักเราทําความดีของเราทําสร้างเมตตาจิตที่คิดอยู่ในใจแล้วก็ปฏิบัติในความรักด้วยช่วยเขามีความสุขคนถึงจะเลวแสนเลวยังไงต่อไปมันก็ทนไม่ไหวทนดีไม่ได้ เมื่อทนดีไม่ได้ใจเขาก็ต้องมีความรักสักวันหนึ่งแต่เราอย่หวังผลตอบแทนเราต้องการอย่างเดียวคือสร้างความรู้สึกของใจเราให้เป็นสุขเราถือว่าเรามีความรักในบุคคล,ลอื่นสัตว์อื่นไม่ทำอันตรายเขาเรามีความสุขใจแต่ผลอันนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเองราการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าบอกกรรณาสงสาร รักเราไม่พอ,อยังสงสารด้วยหาทางช่วยเหลือตามกำลังปัญญาตามกำลังทรัพย์ตามกำลังกายเท่าที่จะมีอยู่เห็นใครมีทุกช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้นเขาหิวข้าวหิวอหารมาแล้วก็ให้ตามมีตามเกิดมีอย่างไงสามารถแค่ไหนช่วยแค่นั้น เอามาวัดทั้งใจเราก็แล้วกันถ้าเราได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นบ้างเราจะมีความสุขแล้ไม่ได้มีความทุกข์เราจะรักคนที่ให้เราหรือว่าเราจะเกลียดคนที่ให้เราเอาใจเราเป็นเครื่องวัดแต่ถ้าไปจเจอคนจังไรเข้าแล้วก็ช่างเลยอย่าถือโทษโกรธเกินไปว่าเราแสดงความดีเขาเขาไม่แสดงความดีกับเราด้วยอันนี้ก็คิดว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตก,ก็แล้วกัน เทวทัตท,ท,ทำกรบองค์สมเด็จรพระพักกวันมากมายแต่องค์สมเด็จรพระจอมไตรก็ไม่ทรงโกรธทรงมีพระมหาคุณนาที่คุณบอกว่าเรารักเทวทัตเท่ากับรักเราหนุ่ลูกชายของเรานี่เราเป็นสาวพระคุณองสมเด็จรพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเราก็าต้องทําอย่างนั้นเมื่อพระองค์ปฏิบัติมาตามนั้นเราปฏิบัติตามพระองค์เขาด่าเรายิ้มเขาว่าเรายิ้มเขาแกล้ง,กลงเรา,ายิ้ม คนที่สุดคนที่ทําเราเขาก็จะมีผลเช่นเดียวกับเทวทัตคือมีความเร้่าร้อนในปัจจุบันและเวลาตายจากโลกนี้นั้นก็มีความเร้่าร้อนในนรกแต่ว่าเราจะจะไปคิดอย่างนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าปลีกใจของเราออกจากความทุกข์คือตั้งอยู่ในพรมิหารสี่คือกรุณาและเมตตานี่เป็นประการที่สองกรุณาและเมตตาเป็นบัจจัย่งการผูกมิตร ดุนนายความสงสารในการเกลื่อกกลูเนสร้างมิตรดีอารมณ์ยิ้มคือเป็นคนใจดีก็ย่อมเป็นที่รักของบุคคลส่วนใหญ่เราถือคนส่วนใหญ่เป็นสําคัญลองดูก็ได้แต่ใครไม่เชื่อในมั่นในตอนนี้แล้วก็เอาตั้งใจไว้เลยพอลืมตาอมาบอกว่าวันคิดว่าวันนี้ยิ้มทั้งวันใครมาหายเป็นปกติก็ยิ้มใครเขาชมก็ยิ้ม ใครเขาตำหนิก็ยิ้มเขาใช้งานเหนื่อยก็ยิ้มใช้งานหนักก็ยิ้มลองยิ้มอย่างนี้ดูสักเดือนดูผลของความยิ้มว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีคนรักน้อยเกินไปมีแต่คนเกลียดมากขึ้นแลว้วก็เลิกยิ้มได้เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีผลในข้อหนึ่งที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตัส ว่าเกือ้อกูลบรรดาสัตว์หมายถึงคนและสัตว์ทั้งหมดให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะพึงทำได้ไม่นิ่งเฉยไม่นิ่งนอนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเดเห็นเขาป่วยไข้ไม่สบายมาเอา้าไม่มียาไม่มีความสามารถก็ช่วยไปส่งหมอ <c oughs> ถ้ามีอะไรพยากเกือ้อกูลให้บ้างมีอาหารมีสตังให้ได้บ้างเราก็ให้ตามกำลังที่เราจะพึงให้ไม่ใช่บีบคั้น ลองคิดว่าถ้าเราถูกกระทําอย่างนี้เขาบางอย่างจะเป็นอย่างไงเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขาโดยการดีสามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงมีจิตอ่อนโยนคือมีอารมณ์มอิจฉาด้เสียบุคคลอื่นเห็นใครได้ดีก็ส่งเสริมความดีของเขาส่งเสริมความดีที่เ,เราพรอยินดีด้วยแต่อย่าไปส่งเสริมเฉย ส่งเสริมใช้เฉยมันไม่ขาดทุนแต่ว่ามันไม่มีกำไรเราต้องเป็นคนหากำไรกำไรที่เราจะเพึงได้มันจะมาจากไหนวันเขาดีแบบไหนที่เขามีความสุขเขารวยแบบไหนจะมีความอุ่นหนาฝาข้างในทรัพย์สินเขาทำยังไงเกียรติยศเกียติศักเขาจึงเจริญเห็นเขาเข้าพลอยไม่อิจฉาไม่อิจฉาที่สยาเขาพลอยยินดีด้วย แต่เทาว่าเราก็ต้องเอากำไรไม่ใช่เป็นนิสัยคนเอาเปรียบแต่ว่าต้องการกำไรกำไรที่จะเพิ่งได้นั้นยังไงนั่นก็คือมองดูที่าว่าพิจารณาให้ดีไว่ผลนิ่งความดีผลนิ่งความสุขที่เขาจะเพิ่งได้มานั้นศักดิ์ศรีที่เขาเพ่งได้มานั่นเขาได้มาด้วยการอย่างไร วินิจฉัยได้ท่องแทนแล้วก็อย่าปล่อยวินิจฉัยเฉยๆยาใช้ปัญญาให้ได้ประโยชน์ย่องเอาความดีที่เขาก็ทํามาแล้วมาทาที่ด้วยมันจะจะได้ช่วยให้เรามีมความดียิ่งยิ่งขึ้นและสม่ําเสมอเขามันจะดีเท่าเขาหรือไม่ดีเท่าเขาก็ช่างแต่ขอผลความดีที่เขาได้แล้วให้มันเป็นผลของเราบ้างไม่ใช่ไปขอทรัพย์ขอสิน อนแนววิธีการปฏิบัติปฏิบปทาที่เขาทำอย่างนี้มีประโยชน์ใหญ่คนนี้ก็มีความดีอยู่แล้วก็ไม่มีใครเขารังเกียจว่าเราจะไปเยอะแย่งความดีที่เขาปฏิบัติแล้วนี่ไม่มีใครเขาว่ามีแต่คนเขาชอบใจเราเขาดีเราดีโลกก็มีความสุขนี่ว่ากันแบบธรมธรมดาธรรมดา ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระสมัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าให้มีโอเบขาถ้ากฎข้องกรรมใดมันเกิดขึ้นถ้าพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตายตัวเราจะตายไฟมันไหม้บานเรื่องอะไรก็ตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วเราระงับมันไม่ได้เป็นไปตามกฎของธรรมดาเราก็คิดว่านี่โอ๋หนอมันธรรมดานะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ิ่งใดที่เป็นไปแล้วอย่างนี้ก็ไม่ทําความเศร้าใจให้เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วก็แล้วกันไปแล้วก็หาทางสร้างความดีต่อไปเพื่อเป็นเป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นปัจจัยของความพ้นทุกข์ใน,ในหนึ่งโลกกรรทำแปดเดยกันถ้ามันไม่กระทบกระทั่งใจความมีลาบเกิดขึ้นอย่าดีใจเกินไปเฉยๆไว้เพราะมีความรู้สึกว่าลาบมันจะต้องหมดไป มันอลาบหมดไปก็อย่าเสียใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเขาให้ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ทําความรู้สึกว่ายศถาบรรดาศักดิ์นี่ใครเขาก็หากันได้ที่ได้มาแล้วหมดยศไปทมเถไปก็เตรียมกายเตรียมใจเพื่อความหมดยศไว้ด้วยเมื่อยศขสูญเสียไปเมื่อไรเราก็สบายใจเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าใครเข้ามาสรรเสริญเยินยอก็มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอสรรเสริญก็ยังไงแล้วเราไม่ได้ดีตามนั้นเราเป็นคนเลวเขาสรรเสริญ่าเป็นคนดีเราก็ไม่ดีไปด้วยถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าเราชั่วเราก็ไม่ชั่วด้วยคำนินทาเราสรรเสริญเมื่อเกิดขึ้นเราก็เฉยแต่ไม่แสดงการปฏิเสธในคำสรรเสริญเขาสรรเสริญแล้วก็ยิ้ม เขาเินทาเสียดสีเราแล้วก็ยิ้มซะอีกมันก็หมดเรื่องกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราสนเสริญคนถ้าสนเสริญเราเรายิ้มให้เขาเขาก็ปลื้มใจนี่คนที่เขามันด่าว่า,านินทาเราเรายิ้มเขาก็ช้ำใจเหมือนกันช้ำใจเพราะอะไรเพราะคำนินทาด่าว่ามันไม่มีผลนัลกเข้านักเข้าเขาเขาี้เกียจด,ดา่าขี้เกียจว่าทนไม่ไหวเขาว่าเลือดด่าเลือว่าไปเองเป็นอันว่าเขาก็แพ้ไป ความจริงสิ่งนี้ไม่ได้ทำเพื่อความแพ้เพื่อความชนะเราต้องการชนะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ต้องการชนะคนคือชนะความโกรธชนะความพยาบาทที่พูดมานี่เป็นเพียงแค่ทำาปนคำธรรมดาธรรมดาในด้านสมถะภาวนามันดีบ้างมันก็ไม่ดีบ้างมันทรงตัวไม่อยู่ถ้าจะทรงตัวให้อยู่จริงๆตัวท้ายนี่ดีมากกว่าเบขา <c oughs> มือเบกขาเราวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปดประการมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่เมื่อวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปดประการในการข่มใจเพราะเรายังไม่ได้เป็นพระรหันเรายังไม่ได้เป็นพระอนาคามีไอ้ความสะดุ้งสะเทือนจากโลกธรรมมันก็มีสึ้นได้แต่เมื่อสะดุ้งวันไหวพับจับมันกดคอเขาไว้ ใมันก็จะมีความสุขแต่มีความสุข,สขอย่างใช้กําลังต้องเข้าประหัตประหารกันกบอารรุมนั้นใช่รณมความดีครับประหารความชั่วถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ต้องสู้กันอยู่ทุกวันทางที่ดีก็ประหารไม่พินาศไปเสียเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพร,ระาะว่าเอาอวุเบกขาตัวนี้แหละมาเป็นสังขารุปเปกขายานสังขารุปเปกขายานหมายความวางเฉยในขันห้าเสทั้งหมด ถ้าเราเฉยในขันห้าได้แล้วก็เฉยในทุกสิ่งทุกอย่างได้ <c oughs> ขันห้าของใครที่เราวางเฉยแล้วก็วางเฉยในขันห้าของเราด้วยวางเฉยในขันห้าของคนอื่นด้วยที่นอกจากตัวเราวางเฉยในขันห้าของสัตว์ด้วยแล้วก็วางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วยเฉยที่ไหนเฉยที่ใจใจเฉยร่างกายมันจะแก่ก่อเฉยแก่เรารู้แล้วว่ามันจะแก่ ที่ว่าร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยเพราะรู้แล้วว่ามันจะป่วยร่างกายเขาเราจะตายก็เชิญตายเพราะรู้แล้วว่าเกิดรู้แล้วว่าเกิดมาแล้วมันก็ถ้องตายถ้ามีเกิดมันก็ต้องมีตายเป็นของธรรมดาไม่สามารถจะหลีกจะเลี่ยงไปได้แล้วต่อไปก็เฉยต่อไปอีกราคะความรักที่ชาวบ้านเขาพอใจกันเราก็เฉยมาเสียไม่รักเพราะจะไปรักมันทําไมมันไม่มีอะไรจรรยงยั่งยืน เี่เราเห็นว่าวัตถุสวยคนสวยมันสวยไม่จริงเดี๋ยวมันก็พังมันสุดสมเราก็เฉยความโลภอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียะมั่งมีทรัพย์เหลือขนานับเราก็เฉยมามโอกะีทํากทำไมจริงเฉยเพราะไอ้ความร่ำรวยทั้งหลายแหล่เหล่านี้ไม่ได้เป็นปันจจัยของความสุขจริงๆมันเป็นความทุกตัวอย่างมีเยอะตายแล้วก็ไปไม่ได้เราก็เฉยเฉยได้ความรวยถ้าใครเขานินทาว่าไลค์ทำให้เขา ก็สะดุ้งสะเทือนใจเดิมหน่ายของความโรก,มกาาาามรธเราก็เฉยมันซะอีกไปที่เขาด่าเขาว่าเขาด่าขันห้าเขาไม่ได้ด่าเราคือจิตไปความหลงไหลฝ่ายฝันในอามิรคือรูปโฉมโนมพันเราก็เฉยมันคิดว่าขันห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราอาศัยันชั่วคเราพังแล้วก็แล้วกันไปแล้วมันเองก็เป็นบนจจัยของความทุกข์มันไม่ได้สร้างความสุขให้แก่ใคร ในเมื่อขันห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขเรื่องอะไรทั้งที่เราจะไปสนใจในเมื่อเราไม่สนใจในขันห้าเราก็ชื่อว่าไม่สนใจในความเกิดเราไม่สนใจในความรักคือราคะเราไม่สนใจในโลภคือความโลภเละไม่สนใจในความโกรธเราไม่สนใจในความหลงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่เราจะติดใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรา อย่างนี้อารมณ์ขมันดาท่านพระสาวกขององค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้าที่กําลังรับฟังก็ชี้ว่าเป็นอารมณ์ข้อ,อรหันเป็นอันว่าเราจะเริญพรมิหารสี่เพียงอย่างเดียวก็สามารถจะทําจิตใจให้เราเข้าสู่นิพพานได้ได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านเวลาหมดแล้วก็ขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสิิ์ที่พัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมีแด่ท่านผู้รับรับฟังสวัสดี